กาหลีกี่เหล่าเกาเหลากี่หลีเฮ้ เกาหลีกี่เหล่า อิผีบ่ดี อิผีผีบ้า ท้ายยังมายังมาข่าวแท้
ใส่บูสเตอร์ครีมเร่งผิวขาว จากอีฟสำหรับคนอยากขาว ขาวยาก ใส่เลยบูสเตอร์อีฟรักแร้ดำง่ามขาง่ามก้นตูดเติดดำหายหมด ขาวจั๊วะสามร้อยเก้าสิบบาท สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนอีฟทั่วโลก ใส่
ปล่อยกู
ใส่บอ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 ไป มานี้ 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 มึงสิไปใส่กูบ่ใช่ผี กูคือคนขาว กูคือขาวเฉยๆ กูเป็นภาษาเหี้ยอะไร
ทอมเม่แล้วตอนเนี้ย